สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมพระยอดธงของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นปริสุทโธแปดสิบนะครับ หรือพระยอดธงรุ่นแปดสิบปีของหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณมีการจัดสร้างขึ้นพร้อมกันสองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแปดสิบปีกับรุ่นห้าท้ายิงนะครับ ในวาระครบหลวงพ่อคูณเจ็ดสิบห้าปีนะครับ หนังสือพิมพ์หรือในพิธีการจะเขียนรุ่นห้าว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ รุ่นห้ารุ่นห้าท้ายิงหรือรุ่นพิเศษคือรุ่นเดียวกันนะครับ ส่วนสาเหตุที่หลวงพ่อคูณจัดสร้างขึ้นพร้อมกันสองรุ่นนะครับ ก็คือท่านจะได้ผ่าตัดหัวใจนะครับในช่วงนั้น หลวงพ่อท่านกลัวว่าถ้าหากหลวงพ่อมรณภาพไปนะครับ จะไม่มีเงินมาบูรณวัดนะครับ จึงได้สร้างรุ่นแปดสิบปีขึ้นนะครับ แต่ในขณะนั้นไม่มีการจัดจำหน่ายนะครับ รุ่นแปดสิบปี จะมีการจัดจำหน่าย เปิดจองเปิดจัดจำหน่ายแค่รุ่นห้าท้ายิงนะครับ รายการจัดสร้างพระยอดธงรุ่นห้าท้ายิงนะครับ มีการจัดสร้างแค่สองเนื้อนะครับ เนื้อแรกจะเป็นเนื้อนวะนะครับ จัดสร้าง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะครับ รายการที่สองจะเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อนนะครับ จัดสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะครับ การจัดสร้างลงท้ายด้วย เจ็ดสิบห้า เพราะว่าอายุของท่านตอนนั้นคือ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ รายการจัดสร้างพระยอดธงรุ่นปริสุทโธแปดสิบนะครับ รายการแรกจะเป็นเนื้อเงินสร้างจำนวน สามร้อย องค์นะครับ รายการที่สองเนื้อทองฝาบาทสร้างจำนวน สามพัน องค์นะครับ รายการที่สามเนื้อนวะสร้าง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะครับ รายการที่สี่เนื้อตะกั่วเถื่อนสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้มีการปลุกเสกสามวาระนะครับ วาระแรกปลุกเสกหล่อช่อนะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนำฤกษ์นะครับ วาระที่สองปลุกเสกณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณปลุกเสกวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าสี่ศูนย์นะครับ วาระที่สามหลวงพ่อจะเก็บไว้ในลังไม้นะครับ ในห้องส่วนตัวของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อจะมีการปลุกเสกในทุกวันนะครับ ในตีสี่ของทุกวัน ท่านประกอบพิธีปลุกเสกห้าปีเลยนะครับ วาระที่สามปลุกเสกห้าปีนะครับ ช่วงนั้นหลวงพ่อท่านอาพาธนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อคูณจะเข้ารับการผ่าตัดนะครับหลวงพ่อคูณได้กำชับกับพระมหาโอเล่ซึ่งหลวงพ่อคูณได้เมตตาแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่อตอนนั้นนะครับ หลวงพ่อคูณกล่าวว่า หากท่านเกิดมรณภาพในการอาพาธครั้งนี้นะครับ ให้นำของที่หลวงพ่อปลุกเสกในลังไม้นะครับ ให้ออกมายิง ถ้ายิงออกก็ให้นำไปทิ้งแม่น้ำชีนะครับ หากยิงไม่ออก ให้นำมาแจกจ่ายกับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมในงานพิธีงานศพของหลวงพ่อนะครับ ต่อมาการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อาการของท่านดีขึ้นนะครับ ดีวันดีคืนนะครับ ดีขึ้น ยามที่มีศิษย์ที่เป็นทหารตำรวจในระดับผู้นำหน่วยนะครับ มาเยี่ยม หลวงพ่อท่าน มักจะถามว่ามากันกี่คนนะครับ แล้วหลวงพ่อคูณจะเดินไปในลังไม้นะครับ พร้อมหยิบพระยอดธงรุ่นห้านะครับ มอบให้กับมือ แล้วบอกว่าให้ลองเอาไปยิงดูนะครับ จึงเป็นที่มาของรุ่นห้าท้ายิงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น แปดสิบ ปีนะครับ ที่จัดสร้างขึ้นพร้อมกับรุ่นห้าท้ายิงนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ อ่า นี่นะครับ จมูกคมชัดนะครับ เกศตรงนะครับ เม็ดพระศุกร์คมชัดนะครับ อ่า ด้านหน้าได้มีการติดจีวรหลวงพ่อแล้วก็ตะกรุดสาลิกานะครับ ซึ่งตะกรุดสาลิกาเนื้อทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลวงพ่อคูณสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ซึ่งหลวงพ่อคูณจานมือทุกแผ่นนะครับ หลวงพ่อคูณจานมือเองทุกแผ่นนะครับ หลายคนงงว่าตะกรุดสาลิกาคืออะไรนะครับ ตะกรุดสาลิกาก็คือตะกรุดฝังท้องแขนนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า นะครับ มีตะกรุดสาลิกา แล้วก็ชายจีวรของหลวงพ่อคูณนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนปริสุทโธ แปดสิบ นะครับ ก็คือรุ่น อ่า หลวงพ่อคูณ แปดสิบ ปีนั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นโค้ดเลขหนึ่งไทยฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าคูณฝั่งขวานะครับ ซึ่งเป็นโค้ด โค้ดจากบล็อกนะครับ ไม่ได้มีการตอกมือนะครับ ก็สวยงามคมชัดนะครับ องค์นี้ เกศตรง จมูกโด่งนะครับ อ่า คอเป็นชั้นๆเลยนะครับ มีการติดชายจีวร ติดตะกรุดสาลิกานะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามคมชัดนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ โค้ดนะครับ โค้ดด้านล่าง อ่า นี่นะครับ โค้ดด้านล่าง หนึ่งไทย แล้วก็คูณนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ทั้งรถคว่ำแล้วคนไม่เป็นอะไรนะครับ บางคนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ จัดสร้างพร้อมกันปลุกเสกพิธีเดียวกันวาระเดียวกัน ใช้แทนกันได้นะครับ รุ่นแปดสิบปีกับรุ่น รุ่นห้าท้ายิงนะครับ ก็เอามาให้ชมกัน หากใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ